นี่ ยายรถ ทำอะไรอ่ะ ก็บอกแล้วไงฉันไม่ปิดร้านนี้
ฉันก็บอกฉันเลยไงว่าฉันไม่เปิดแล้วฉันจะปิดฉันเบื่อฉันเบื่อฉันเบื่อเข้าใจไหม
ตะโกนทำไมไม่อายคนเหรอ
อายทำไมบอกให้ทุกคนเขารู้เลยว่าไอ้สปานี่มันไปไม่รอดมันเจ๊งแล้วเข้าใจไหมมันเจ๊งแล้วเข้าใจไหมมันเจ๊งแล้ว
ไม่เจ๊งค่ะไม่เจ๊ง
โอ้ยยอมรับความจริงเถอะว่ามันไปไม่รอด
บอกว่าไม่เจ๊งไงอย่าไปคุยกันเลยนะ
นั่นฉันขี้เกียจจะเถียงกับเธอแล้วนะ
นี่ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอแล้วฉันไม่อยากจะเถียงเหมือนกันแหละ
นี่ยายนัน
เธอทำแบบนี้ต้องการจะบีบให้ฉันทำตามใจเธอใช่ไหม
งั้นเธอก็ทำต่อไปคนเดียวแล้วกัน ไม่ต้องมาชวนฉัน ถ้างั้นเราก็แยกหุ้นกันแล้วก็เอาเงินส่วนของฉันมาคืนด้วย
เอ้า ก็บอกกี่ครั้งกี่ครั้งละเงินที่ลงทุนไปอ่ะก็จมไปกับของพวกนี้หมดแล้วฉันไม่มีเงินคืนเธอหรอก
ตอแหลคนอย่างเธอน่ะจะไม่มีเงิน นี่เธอคิดจะโกงฉันใช่ไหม ถ้าเธอไม่เอาเงินมาคืนฉันนะฉันจะเอาเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยไปฟ้องคุณพลกับหนูนุช
เชิญเลยเชิญเธอไปฟ้องเลยพวกวัวลืมตีน คิดว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนอะฮะทุกคนถึงต้องเกรงใจอะอย่าลืมนะว่าเธอก็เป็นหนี้พี่พลอยู่
เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งตรงนั้นนะคะ
ก่อนที่ทำตัวกากใส่ฉันเนี่ย
เรียนเชิญนะครับ
ช่วยดูตัวเองด้วยไม่ใช่เป็นแม่ผัวของยายนุชแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้อะ สักวันหนึ่งนะสองคนนั้นเลิกกันขึ้นมาเมื่อไหร่อะระวังเหอะ เธอจะไม่มีที่ยืนอีกต่อไปนะจ๊ะ
เธอไม่ต้องมาขู่ฉันหรอกเพราะตะวัดกับหนูนุชจะไม่มีวันเลิกกันเด็ดขาด
อย่ามั่นหน้าให้มันมากเลย คนเป็นผัวเมียกันจริงๆอ่ะมันก็ต้องรักกัน แต่ลูกชายเธอ แต่งงานกับยายนุชเพราะอะไรเธอรู้อยู่กับใจอ่ะ อย่าทำให้คนอื่นเนี่ยต้องมารับรู้เรื่องอับอายเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าพูดแล้วเนี่ยมันระคายปาก
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร ได้แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพย